ครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เรื่องของมะเร็ง ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็ง เกิดมาจากการแบ่งเซลล์ของร่างกายที่ผิดปกติทำให้เกิดเซลล์เสียขึ้นยกตัวอย่าง เซลล์กระเพาะทุกๆสามวันมีการเปลี่ยนเซลล์ เซลล์ลำไส้ทุกๆเจ็ดวันจะมีการเปลี่ยนเซลล์ เซลล์ผิวหนังทุกๆหนึ่งเดือน แล้วก็เซลล์กระดูกทุกๆสามเดือน เมื่อการแบ่งเซลล์ผิดปกติเกิดมาเป็นเนื้อร้ายที่เรียกว่ามะเร็ง ผลิตภัณฑ์โปรโพลิสมีสารไบโอฟลาโวนอยด์ถึง ยี่สิบแปด ชนิด ที่จะช่วยดักจับเซลล์เนื้อร้าย และทำให้เซลล์เนื้อดีทำงานเป็นไปตามปกติ ดังนั้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผู้ที่เป็นมะเร็งใช้ทุกๆหนึ่งชั่วโมง ร่วมกับการรักษาของแพทย์ของปัจจุบัน ครับปกติปกติก็ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ให้คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ถ้าต่างจังหวัดมีค่าส่งก็บวกค่าส่งอีก ห้าสิบ บาท ครับ แค่นี้ครับ